เพลงผัวเก่าก็ยังมีเพลงเมียเก่า ผู้บ่าวผู้สาวโดนแล้วเหลือแต่ กระเทย ขอมาหลายคัก ก็เลยจัดให้น้องนางสามเชยเป็นทำนองดังลมลำเพยมอบให้กระเทยเกตุด อีสาน กระเทยอุบลมักลักผัวคนไปนอนกก กระเทยมักจกนั่นคือกระเทยน้องบัวกลางคืนออกล่ากลางเว้นออกหาเลาะเลี้ยงงัว เว้าแล้วอยากหัว หมู่กระเทยเมืองสุรินทร์ หัวโปกแต่น้อยคักหลายกระเทยขอนแก่น หน้าขาวเป็นแว่นคอแหล่ปีปียโสธร เป็นผัวกะได้เป็นเมียกะได้เมืองอุดร ขี้แตกใส่บอน เพิ่นจัดหนังกระเทยสารคาม โคตรทุ่มทุนสร้างกระเทยงามเมืองร้อยเอ็ด หาเซินแต่เฮ็ดหมู่กระเทยมุกดาหารสกลนครเมืองแห่งดินแดนกระเทยมานว่าแต่ออกบานสามสี่ไม้ นี่ขั้นต่ำ กระเทยโคราชผู้เฒ่าผู้บ่าวผู้ฟาดเบิด แต่งโตเริดเรินกินเหล้าขาวกระเทยเลยเห็นยืนเงียบเงียบเช็คไม่ปั๊บหน้าตาเสยหมู่เฮากระเทยแห่งเมืองนครพนม กระเทยอำนาจเก่งกว่าทีมชาติเรื่องแล่นใหม่กระเทยของใหญ่มอบให้กระเทยบุรีรัมย์สเต็มหน้าฮานคักกว่าหางเครื่องวงหมอลำโดดเดาจนจำคักแน่กระเทยกาฬสินธุ์ ได้ผัวโคตรไวกระเทยชัยภูมิฉีดหน้าจนค้างทุ่มกระเทยที่เมืองหนองคายกระเทยบึงกาฬลีลาทายากเพิ่นหลายและขอปิดท้าย เมืองศรีเกตบ่มีเลยกระเทย เหรอ